อ่ะเครื่องทอผ้า เครื่องทอผ้า นะครับ ลองฟังดูผมผมไม่รู้ว่ามีใครเคย ไม่รู้ว่ามีใครเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่า โคนมินนะครับโคนมิน เป็นบริษัททอผ้า การจะมีเครื่องทอผ้าทอบริษัททอผ้า ก็ต้องมีเครื่องปั่นเครื่องปั่นเครื่องปั่นด้ายอะไรแบบต่างๆ ย้อมสีอินดิโก้ และสุดท้ายมันก็ต้องมีเครื่องทอถูกไหมฮะ เครื่องทอผ้าของโคนมิลเนี่ย ใช้เครื่องทอผ้าของ บริษัท Dapper นะครับ Dapper เครื่องทอผ้ายี่ห้อ Dapper โมเดลโมเดลแรกที่เขามาใช้คือ E โมเดลนะครับอ๋ออันนี้ถามว่าขออนุญาตดูคำถามแป๊บ แอล วี ซี กับ Vintage เนื้อผ้าต่างกันไหมครับ Vintage ใช้ผ้าที่ไหนอ่ะโอเค ตอบคำถามแรกก่อนนะ Vintage ผ้าต่างกันครับ ด้ายฝ้ายคนละฤดู คนละปัจจัยคนละปัจจัยแล้วนะครับอ่าครับนอกจากด้ายฝ้ายคนละแบบกันแล้วนะครับฝ้ายอาจจะต่างจากสถานที่กันด้วยนะฮะแล้วการทอผ้าการปั่นเนี่ยแบบ ringspun สมัยก่อนกับสมัยนี้ปั่นก็ไม่เหมือนกันแล้ว และมาทอผ้ามันคาบเกี่ยวกับคำถามที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ เครื่องทอผ้าก็คนละเครื่องทอนะครับ มันก็เลยต่างกันนะฮะ วินเทจใช้ตัวใช้วินเทจยุคแรกใช้ผ้าของ Amos Keith นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ของคนมินนะฮะมันเป็นอย่างนั้นใช้ผ้าของคนมินนะครับ เริ่มแรกใช้ผ้า Amos Keith อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคนมินนะครับอ่ะ กลับมาที่กลับมาที่เครื่องทอนะครับมีมันคาบเกี่ยวคำถามนี้ เริ่มแรกใช้ E model ผ้าหน้าแคบแค่ ยี่สิบเก้า นิ้ว อาจจะปรับขยายได้นิดหน่อยนะ อาจจะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นิ้ว E model อันเนี้ยทอผ้าวินเทจมาตั้งแต่โบราณเลยทอวินเทจ แต่ เพราะ เป็นผ้าหน้าแคบและมีริมผ้าทุกตัว แต่แต่ต้นทุนต่อตัว แต่ แต่ต้นทุนต่อตัวมัน มันสูงอ่า เขาก็เลย Dapper ก็เลยพัฒนาผ้าขึ้นมาเป็นเป็น X models แต่ผมไม่รู้ เอ็กซ์ หนึ่ง มีไหม แต่ผมหาเจอแค่โมเดล เอ็กซ์ สอง Dapper เอ็กซ์ สอง Dapper เอ็กซ์ สอง เนี่ยหน้ากว้างประมาณ สี่สิบ นิ้วนะ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ นิ้ว เป็นผ้าหน้ากว้างนะ นึกกลับมาที่ E model นะ E model เป็นผ้าหน้าแคบ เพราะฉะนั้นการตัด ผ้าต้องเป็นริมแดงทุกตัว แต่พอไปเป็น เอ็กซ์ สอง เนี่ย เอ็กซ์ สอง เนี่ยผ้าขยายมาเป็น สี่สิบ นิ้วนะ ผ้าหน้ากว้างขึ้น เพราะฉะนั้นมีริมโค้งด้วย แล้วก็ต้องมี ริมแดงด้วยนะครับอ่า นะครับ แต่ว่า E model ก็ยังไม่เลิกผลิต ก็ยัง E model ที่เป็นริมแดงก็ยังมีอยู่ แต่ X โมเดล เอ็กซ์ สอง เนี่ยก็เริ่มมีแล้วมันทำให้ตัดผ้าได้มากขึ้นเนื้อผ้ามันกว้างขึ้นทำให้มีทั้งริมโพ้งและก็ริมแดงนะครับทำให้มีทั้งริมโพ้งริมแดงต่อมา พอหลังปลายอะไรว่าหลังสงครามโลกหรือสักอย่างไอ้ เอ็กซ์ สอง โมเดลเนี่ยก็ถูกปรับปรุงพัฒนากลายเป็น เอ็กซ์ สาม โมเดลนะครับ เอ็กซ์ สาม โมเดลก็เป็นผ้าหน้ากว้างขึ้นไปอีกนิดนึงแต่มีริมด้วยเป็นผ้าหน้ากว้างและริมด้วยก็ทอแล้วตั้งแต่จากนั้นก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะใช้ทั้ง E โมเดล เอ็กซ์ สอง โมเดลแล้วก็ เอ็กซ์ สาม โมเดลแล้วก็ใช้มาเรื่อยเลยนะครับ จนกระทั่ง เข้าสู่ยุคริมแดงยุคสุดท้ายเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่า ผมผมต้องไปดูตำราอีกทีนะเมื่อกี้อ่านแล้วแต่เสือกลืม กางเกงที่เป็นริมแดงรุ่นสุดท้ายคือห้าศูนย์หนึ่งผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้ E โมเดลจนถึงขั้นสุดท้ายหรือเอา เอ็กซ์ สาม โมเดลไปปรับอ่าเพราะอย่าลืมนะห้าศูนย์หนึ่งรุ่นสุดท้ายมีทั้งริมโพ้งและริมแดงผลิตคู่ขนานกันนะเออ มันเป็นไปได้ที่เขาอาจจะใช้ เอ็กซ์ สาม โมเดลก็มีทั้งแซกดำและที่เป็นริมโพ้งแล้วก็ริมแดงนะครับเป็นไปได้นะนะหรือหรือจะใช้ E โมเดลผลิตไปต่อส่วนไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นริมโพ้งก็อาจจะเป็นทดลองผลิตอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่า ปีหนึ่งเก้าแปดสามเขามีอ่าเขาเรียกว่า Sulzer เขาชื่อชื่อ Sulzer Projectile นะครับ จากแคนาดาอะไรสักอย่างเป็นภาพหน้ากว้างหกสิบนิ้วและเป็นริมโพ้งตลอดมันทดลองผลิตออกมาแล้วนะฮะตรงนี้ยังไม่กระจ่างแต่ว่าเล่าสู่กันฟังนะครับกระจ่างปีหนึ่งเก้าแปดห้าริมแดงตัวสุดท้ายในเดือนเก้า ก็ก็จบไปก็มีแต่ริมโพ้งมาตลอดก็ใช้เครื่องพวก E โมเดล ก็ถูกพับเก็บ เอ็กซ์ สอง โมเดลก็ถูกพับเก็บ เอ็กซ์ สาม โมเดลก็ถูกพับเก็บไปเหลือแต่ Sulzer Projectile นะครับเป็น Air Jet เป็นวิ่งขนานจะใช้ Air Jet ไม่ใช้ไม่ใช้กระสวยแล้ว วิ่งกระสวยไปนะครับทีนี้ตอนนั้นก็ใช้หน้ากว้างหกสิบนิ้วมาตลอดจนกระทั่งจนกระทั่งตอบคำถามเมื่อกี้นะคาบเกี่ยวกับแห้งอ่ะกลับมาถึงว่า ปีหนึ่งเก้าเก้าสอง รีวาย ทำ reproduction ออกมา เพราะว่าญี่ปุ่นไม่เสียทำมาก่อนไง Red Tag Big E reproduction แต่ไม่ใช่ replica ไม่ได้ลอกคราบนะเอาแค่กลิ่นกลิ่นอายเล็กๆ Red Tag E เล็กและมีริมแดงออกมาห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หนึ่งญี่ปุ่นทำดิรีวายญี่ปุ่นทำอ้าวรีวายบริษัทแม่จะอยู่เฉยทำไมอ่ะ เป็นไปได้เขาอาจจะคุยกันแล้วล่ะให้ญี่ปุ่นทำก่อนอะไรอย่างนี้นะอันนี้ผมไม่รู้ แต่บริษัทแม่จะอยู่เฉยไม่ได้ ปีหนึ่งเก้าเก้าสองปีหนึ่งเก้าเก้าสองรีวายให้ น่าจะเดือนสี่มั้งให้กำเนิด Capital E บ้านเราเรียกว่ารุ่น ร้อยสิบปี ให้กำเนิดรุ่นร้อยสิบปีมาแล้วเป็นริมแดงใช่ไหมขาบิดด้วยริมมีสันด้วยใช่ไหม นี่แหละครับ เขาเอาเครื่องจักรที่ไหนมาวะ ก็ในเมื่อปัจจุบันปีหนึ่งเก้าเก้าสองใช้ซันอะไรเครื่องซันเซอร์ที่แบบหกสิบนิ้วแล้วมันจะมีมีริมได้ไง เขาไปเอาเครื่องทอผ้า Dapper เอ็กซ์ สาม โมเดลที่เป็นสี่สิบสี่นิ้วอ่ะสี่สิบสี่นิ้วนะครับมาดัดแปลง จึก ให้ทอผ้าหน้าแคบ เอาเครื่อง เอ็กซ์ สาม ที่ทอผ้าหน้ากว้างนะครับที่มันไม่ใช่วินเทจจ๋าเนี่ยมันแต่มันก็วินเทจอะมา ปรับมา modify ให้ ทอผ้าหน้าแคบ ผลของการทำแบบนี้ก็ทำให้ รุ่นร้อยสิบปี มี และมันมีมันมีกระสวยนะวิ่ง มีกระสวยวิ่งทำให้รุ่นร้อยสิบปีมีสันตะขอที่ริมลองเอามือลูบใต้สันดูนะมันจะสะดุดมือมันไม่ใช่ริมแบนแบบกระดาษ มีสันตะขอแต่ผ้า ผ้ายังไม่ถูกใจวัยรุ่นผ้าหลายคนบอกว่าเป็นผ้าทราย ถึง เพราะการปั่นด้ายมันมันก็อาจจะยังไม่ได้ใช้การปั่นด้ายแบบริกปันริกสปันแบบยังไม่โบราณไงด้ายมันก็คนละฤดูแล้วถึงแม้เอาเครื่องทอผ้าโบราณมาแต่แต่คนต้องมีคนมา ต้องมีแบบ technician มาควบคุมนะมาปรับแต่งมาคอยปรับนู่นปรับนี่กว่าจะได้มาขนาดนี้นะครับรุ่นร้อยสิบปีเขาก็ทดลองอยู่นะครับเขาเอา เอ็กซ์ สาม มาเขามี technician ถ้าใครไป search เน็ตจะเจอนะครับเพราะฉะนั้นรุ่น Capital E เนี่ย มันก็ ไม่ได้ผ้าแบบวินเทจเพราะการปั่นด้ายมันไม่เหมือนวินเทจมันเป็น reproduction ฝ้ายมันก็คนละฤดูไม่รู้เอาฝ้ายจากเท็กซัสหรือจากที่ไหนมาซิมบับเวอะไรมาหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับฝ้ายคนละที่ก็ไม่เหมือนกันแล้วการปั่นด้ายไม่ก็ไม่เหมือนกันแล้วการย้อม dye ลบ หกจุดหก ครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่เหมือนวินเทจแล้วเพราะฉะนั้นให้ใช้เครื่องวินเทจมามาทอ มันก็ได้แค่ริมมีสัน แต่การปั่นด้ายกับการย้อมหรือฝ้ายเนื้อผ้ามันไม่เหมือนกัน นะครับ เขาก็ทดลองผลิตร้อยสิบปีจนมั่นใจว่าร้อยสิบปีเฮ้ยมันผลตอบรับมันคงดีอ่ะ เขาถึงทำ แอล วี ซี ออกมาในหนึ่งเก้าเก้าหก ทีนี้ ทีนี้ แอล วี ซี ออกมาเฮ้ยกระดุมห้าห้ากระดุมห้าสี่ทีนี้ เขาเอา X เอ็กซ์ สาม ออกมาที่ถ้าใคร search ดูนะ ที่บอกบนฟลอร์ไม้บนฟลอร์ไม้อะไร Dapper เอ็กซ์ สาม มาตั้ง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 แล้วมีคนแก่ๆมาคอยดูเครื่องนั่นแหละ Dapper เอ็กซ์ สาม นะครับบางรูปบอกเป็น Dapper เอ็กซ์ สอง นะครับแต่ก็ไม่หนีกันเพราะหน้ากว้างมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ทั้ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นะครับแต่ เอ็กซ์ สาม เป็นเวอร์ชันอัปเดตของ เอ็กซ์ สอง อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น แอล วี ซี ยุคแรกที่กระดุมห้าห้าห้าและกระดุมห้าห้าสี่มันใช้เครื่อง เอ็กซ์ สาม มาดัดแปลงเป็นเครื่องทอของวินเทจมันถึงริมมีสัน นะครับแต่ด้ายฝ้ายที่มันปั่นแล้วเนี่ยมันคนละยุคกันวิธีการอาจจะใกล้เคียงกันไม่ไม่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวเนื้อผ้าของ แอล วี ซี จึงไม่เหมือนวินเทจนะครับจึงไม่เหมือนวินเทจเขาคงตั้งใจไม่ให้เหมือนด้วยแหละนะครับเพราะถ้าเหมือนวินเทจเกินคนมันก็จะไม่เล่นเลยนะครับ แต่ แอล วี ซี มันมีข้อดีอยู่นะมันทำให้คนทุนน้อยได้ ได้เข้าถึงนะครับหลังจากนั้น พอเขาเข้าใจวิธีการนู่นวิธีนี่วิธีนั่นปั่นได้อย่างนู้นอย่างนี้เสร็จปั๊บ การใช้เครื่อง เอ็กซ์ สาม มาตั้งทอผ้าเนี่ยมันต้องมี technician มาควบคุม มันไม่คุ้มทุนมันอะไรต่างๆเนี่ย ไม่คุ้มทุนแต่เขาเข้าใจแล้วไงเขาก็เก็บเครื่อง เอ็กซ์ สาม เข้าไปที่เดิม แล้วก็ใช้เครื่องทอผ้ารุ่นใหม่ซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันมีการยิงได้พุ่งแต่ไม่ใช้การไม่ใช้กระสวยยิงไงอาจจะใช้ air jet คือใช้แอร์แบบเป่าให้ได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ ที่ริมผ้าไม่มีสันแล้วท่านลองดูริมของของของกางเกงที่ท่านใส่อยู่เอามือสอดไปใต้ริมแล้วดึงสะกิดออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่สะดุดมือมันมันเหมือนกระดาษเลยอะนะครับถ้าใครไปจับริมแดงรุ่นวินเทจหรือหรือกระดุมตองห้าเนี่ย มันจะมีสันนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรมันก็มีดีในตัวมันเองนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยเปลี่ยนเครื่องจักรเอา เอ็กซ์ สาม เก็บก็เป็นเครื่องทอด้วยริมแดงแบบใหม่ก็ออกมานะครับขาก็ไม่ค่อยจะบิดครับอ่ะเมื่อกี้จบเรื่องเครื่องทอไป ขอขอเรื่องริมแดงขาบิดนิดนึงนี่เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องนึง ซึ่งผมได้ยินไม่มากนะ ได้ยินไม่มากนะ มีคนเคยเล่าว่าการที่รีวายห้าศูนย์หนึ่ง ทำกางเกงขาบิดน่ะ เจตนาของเขาคือเพื่อโชว์ริมแดง อ๋อบอกก่อนนะ ไม่ว่าเรื่องเล่าจะเป็นมาอย่างไงในอดีตจะผิดหรือถูกผมไม่มีเจตนาจะเหยียด แต่แต่มีเจตนาคือจะค้นหาความจริงเฉยๆถ้าไม่มีเรื่องเล่าเหล่านั้นถ้าไม่มีเรื่องเล่าเหล่านั้น ผมก็ไม่เกิดแรงบันดาลใจในการค้นหาความจริงนะครับอันนี้อันนี้ต้องที่เล่ามาเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อบอกความจริงว่ามันเป็นยังไงแต่ไม่มีเจตนาไปเหยียดต้องขอบคุณซะด้วยซ้ำไปว่าการที่มีเรื่องเล่าแบบนั้นมันทำให้ผมค้นหาความจริงนะอ่ะกลับมา เขาบอกว่าริมริมแดงห้าศูนย์หนึ่งขาบิดเพื่อโชว์ริม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ในเอกสารรีวายที่เคิร์ด search อยู่เนี่ย การที่ขาบิดเนี่ยมันเป็น defect การที่ขาบิดมันเป็น defect รีวาย request ขอให้โคนมินแก้ไขอยู่พักใหญ่นะครับนะครับโคนมินก็ แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบแล้วแต่ เขาแก้รุ่นอื่นๆเขาปล่อยให้ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยค้างไว้ไม่แก้ปล่อยให้มันเป็นเอกลักษณ์ เอกห้าศูนย์หนึ่งถึงเป็นริมแดงรุ่นสุดท้ายแล้วขายังบิดอยู่ แซกดำบางตัวแซกดำไม่ใช่บางตัวหลายตัวแซกดำเนี่ยขายังบิดอยู่ด้วยซ้ำไปนะฮะนะครับ อ่า เขาบอกริมแดงเพื่อโชว์เพื่อขาบิดเพื่อโชว์ตั้งใจโชว์ริมไม่ใช่เขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโชว์มันเป็น defect ของการทอผ้า เมื่อกี้ผมบอกว่ามี right hand twill กับ left hand twill นะครับทอเฉียงขวาเฉียงซ้ายใช่ไหมเฉียงนะคำว่าเฉียงเพราะฉะนั้นคำว่าเฉียงต้องมีองศานะครับที่ผมดูโอ้โห ไปอ่านดูมันมี ถ้าถ้าแบบถ้าชันมากๆเนี่ย มันจะใกล้องศาการทอมันจะใกล้เคียงด้ายยืนเลยนะ <laughs> นะครับแต่เขาเขาส่วนใหญ่เขาบอกเขาจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศา นะฮะทีนี้ผมไปอ่านหนังสือของสกรู ขาบิดอะไร leg twist screw อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นวิธีแก้ไขปัญหาขาบิดของโคนมินเขาเขียนมา แต่เสือกเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ผมอ่านไม่ออกอ่านไม่เข้าใจ แต่พอจะเข้าใจได้ว่าวิธีการแค่แก้ไขขาบิดของโคนมินนั้น เขาไม่ได้ทำเหมือนแรงเลอร์ไม่ได้ทำว่าแบบอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้ผ้า broken twill ไม่ใช่แรงเลอร์ใช้วิธีแก้ขาบิดโดยการใช้ broken twill นะครับ ขัดกันไปขัดกันมาจนขาไม่บิดแต่ลีผมไม่รู้ลีเขาใช้ผ้าซันฟอร์ไลท์ไงเออมันก็เลยไม่บิดเนาะ แต่รีวายใช้วิธีปรับองศาการทอปรับโครงสร้างการตัดเย็บ จริงๆตัดเย็บอยู่ที่รีวายนะแต่เขาคงโคกันนะว่าต้องตัดเย็บแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยองศาการทออะไรการวางลายผ้าอะไรต่างๆเนี่ยลดขาบิดลงไปได้นะครับลดขาบิดลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการโชว์ริมแดงไม่ไม่ได้เจตนามันเป็น defect แล้วโคนมินบอกว่าการที่แก้ไขขาบิดได้นั้นถือว่าเป็น birthday ของ Shrink to Fit ผมไม่เข้าใจความหมายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ birthday เป็นถือว่าเป็นวันเกิด ของผ้า Shrink to Fit แบบสมบูรณ์แบบผมไม่รู้จะตีจะตีความความหมายนี้ยังไงอันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเนาะโอเค โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันตอนแรกว่าจะแค่เรื่องสองเรื่องนี้ไหลไปยาวเลยนะฮะแต่ถ้ามีคำถามถามได้นะครับแต่ถ้าโดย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 ผมเนี่ยผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะแต่บอกก่อนนะฮะท่านที่เพิ่งเคยเคยติดตามหรือเพิ่งมาดูผมเนี่ย เวลาผมเล่าเรื่องยีนรีวายเนี่ยมันจะไม่เหมือนเพจอื่นเนาะนะครับเพจผมมันจะฉีกแหวกแนวไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับไอ้ชาวบ้านเขาบอก A ผมไปชาวบ้านเขาบอกซ้ายผมไปขวาชาวบ้านเขาบอกขวาผมไปซ้ายนะครับนะเพื่อเพื่อสร้างความแตกต่างอยาก อยากให้มันแตกต่างไงนะ <laughs> ครับบางทีพาแตกต่างก็พามั่วลงเหวบ้างก็มีนะครับข้อมูลเนาะโอเคงั้นถ้าไม่มีคำถามอะไร ผมขอฝาก Channel ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วยนะ YouTube เพจผมแม่งทำมาหนึ่งปีครบแล้วได้ไปสี่สิบสี่ดอลลาร์ สี่สิบสี่ดอลลาร์ ยังไม่เพียงพอค่าแอปค่าอะไรต่างๆเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร เอามันนะครับซื้อห้าศูนย์หนึ่งซื้อแอบเมียซื้อแจ็คกงแจ็คเก็ตมาจะมารีวิวเนี่ยโอ้หมดไปเยอะครับนะครับแต่แต่มันตอนแรกไม่ชอบเพื่อนบอกลองดูสิ ลองเล่นๆเอ้ยไปมาติดเว้ยนะเออดีนะฝาก channel ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ Pinterest Pinterest ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับเออประมาณนี้นะครับ Pinterest ก็มีนะฮะแล้วก็ แล้วก็ Facebook นะครับเพจห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ด้วยนะฮะนะครับวันนี้ผมขออนุญาต จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับพูดจาหยาบคายหรือพูดเร็วแล้วไม่รู้เรื่องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะเมื่อกี้เมียกวักมือเรียกแล้วต้องไปแล้วนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ